และช่วงนี้คุณศศินารออยู่แล้วนะคะ ที่สเก็ตข่าวค่ะ
สเก็ตข่าวแรกวันนี้นะคะไปกันที่จังหวัดกำแพงเพชรกันก่อนค่ะท่านผู้ว่าวันชัยสุทินนะคะได้เดินทางไปร่วมงานสัปดาห์สากลแห่งการเขียนจดหมายเมื่อท่านไปถึงก็พบกับบุรุษไปรษณีย์ค่ะซึ่งแต่งกายมาแบบย้อนยุคนำจดหมายมาให้ท่านค่ะท่านผู้ว่านั้นชอบอกชอบใจกับรถจักรยานโบราณนะคะก็เลยขอลองขี่สักหน่อย ขี่สนุกไปเลยค่ะ และจากนั้นท่านก็ทำการเปิดนิทรรศการและเดินชมนิทรรศการและเมื่อผ่านมาที่บูธนี้นะคะท่านชอบใจมากเช่นกันเมื่อพบกับภาพท่านเมื่อสักครู่นี้ที่กำลังปั่นจักรยานท่านก็เลยขอซื้อเสื้อที่มีภาพท่านกลับไปใส่ซะเลยค่ะ เทคโนโลยีสมัยใหม่นี่รวดเร็วทันใจจริงๆนะคะส่วนสเก็ตข่าวต่อมาค่ะล่องใต้ไปกันที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะหน่วยงานราชการและประชาชนได้ร่วมกันจัดมหกรรมกีฬาท้องถิ่นเพื่อหานักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันในระดับจังหวัดกีฬานั้นก็มีหลากหลายอย่างนะคะหนึ่งในนั้นมีฮูลาฮูปประกอบจังหวะซึ่งนอกจากจะมีน้องๆหนูๆเข้าแข่งขันกันแล้วก็ยังมีรุ่นใหญ่ค่ะแม่บ้านก็มีด้วยและรุ่นใหญ่นี้เขาก็เต้นได้ไม่แพ้เด็กๆเลยค่ะ
Wow.
ฮูลาฮูปนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬายอดฮิตที่คนทุกเพศทุกวัยชอบกันมากนะคะส่วนสเก็ตข่าวต่อมากลับมาที่กรุงเทพมหานครค่ะ เมื่อวานนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานผสมสีซึ่งตั้งอยู่กลางทุ่งนาในซอยหทัยราษฎร์ 32 เขตคลองสามวาเจ้าหน้าที่ระดมรถน้ำและโฟมเข้าสกัดเพลิงนับ10คันค่ะแต่ว่าโชคดีนะคะที่ตอนเกิดเหตุมีคนอยู่ในนั้นแค่3คนเท่านั้นและเหตุครั้งนี้ก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเพียง1คนแต่ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังรีบเร่งช่วยกันดับเพลิงอยู่นั่นเองค่ะเหลือไปเห็นอีกหนึ่งชีวิตที่กำลังเกือบจะถูกย่างสด นั่นเลยค่ะเจ้านกกรงที่แขวนไว้นี่แหละค่ะก็เลยรีบช่วยมันออกมาได้อย่างปลอดภัย
Okay. Yeah.
และมาถึงสเก็ตข่าวส่งท้ายนะคะไปกันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เทศบาลตำบลไม้แดงจัดเทศบาลเคลื่อนที่ออกให้บริการประชาชนพร้อมนำสินค้าราคาถูกไปจำหน่ายด้วยและก็ยังได้นำเกมไปให้เล่นช่วยบริจาคเงินให้กับศูนย์เด็กเล็กด้วยและหนึ่งในเกมนั้นก็มีวาดรูปบนตัวหุ่นยมทูตค่ะถึงแม้จะมีคนเข้ามาวาดมาเพ้นที่ตัวอย่างไรนะคะเจ้าหุ่นยมทูตก็ไม่ไหวติงเลยจิ้มสะดือก็เฉยค่ะ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งนะคะที่ยมทูตต้องขอขยับสักหน่อยก็ตอนที่ได้เวลาหิวนี่สิคะยมทูตขอพักบอกว่าทนไม่ไหวจริงๆมันหิวมากค่ะ
Wow.
แหมก็ท้องมันร้องนะคะขอพักสักหน่อยนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสเก็ตข่าวเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ อนุฏฐานะมลาครา บ้านเรือนที่ไม่หมั่นดูแลรักษาย่อมเกิดมลทิน และสำหรับภาพปิดท้ายข่าวในวันนี้ค่ะ จะพาไปชมภาพนาทีระทึกนะคะ ขณะเกิดเหตุเครื่องบินตกในงานแสดงอากาศยานที่เมืองราโน รัฐเนวาดาของสหรัฐนะคะ ซึ่งเครื่องบินค่ะได้พุ่งตกลงพื้นแล้วก็แตกกระจายเป็นเสี่ยงๆทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 9 คน แล้วก็บาดเจ็บอีกกว่า 50 คนทีเดียวค่ะ ลากันไปด้วยภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ผู้หนักแน่นในสัจจะพูดอย่างไรทำอย่างนั้นจึงจะได้รับความสำเร็จพร้อมทั้งความศรัทธาเชื่อถือและความยกย่องสรรเสริญจากคนทุกฝ่าย การพูดแล้วทำคือพูดจริงทำจริงจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมเกียรติคุณของบุคคลให้เด่นชัด พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว